เนยนิวคิม
ไก่ฟ้าผีบิน
อะไรใช่เหรอ ผีที่ไหน
สีทอง
สีทอง
เราว่ากันแล้วกันครับผมทีมงานราชช้าง
ชอบไหมคิม อุ้ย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  อุ้ยคิมคิมนู่น
ท้ายแล้วแล้วก็ท้ายสุดของ
คิม คิมทางนู้นนู่นนู่นไก่สีขาวน่ะมาดูดิเขาเรียกอะไรนู่นไปดูดิ
น้ำด้วย
เร็ว พาเพื่อนไปดู
ขอตรงนี้ครับผม
นี่เลยนี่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 
ขับรถขับลาไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย
นู่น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 
ผมขอให้คุณแม่ทุกท่านครับผม
ไก่อะ เนี่ย เนี่ย คิมคิม ครับ ไก่อะไรเนี่ย อ๋อนกยุง อินเดียขาว นกยุงอินเดียขาว เฮ้ย
คิมเดี๋ยวโดนต่อยนะ
มาแล้วตอนนี้เรามา จะกลับบ้านแล้วนะเรามาซื้ออาหารจระเข้เขาเรียกว่าอะไรครับอันนี้เขาเรียกว่า
ให้ดูจระเข้นี่
โครงไก่อ๋อ ไปก็จะเอา <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงไป ค่อยๆโยนนะลูกค่อยๆโยนนะ ค่อยๆโยนนะอย่าโยนเยอะเดี๋ยวมันกัดกันนะ ไปไม่ใช่ไปโยนตรงพื้นต้องโยนตรงพื้นนู่นตรง โยนตรงพื้นโยนไปไกลๆอ่ะ ไหนโยนไหน อุ้ยกินแล้วกินแล้ว ทำไมไม่กินอ่ะ นี่เนี่ยโยนไปตรงพื้นนี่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  นี่เนี่ยเนยตรงพื้นเนี่ยต้องโยนมา อุ้ยกินกันใหญ่กินอุ้ย กินกันใหญ่เลย
ไม่มาหรอก
มาแล้วมาแล้วเร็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 ว เร็วเร็ว
มันตะแคงกิน
นี่นี่โยนลงน้ำไหนโยนลองโยนลงน้ำได้มันเป็นอะไรได้ง่ายขึ้นไหม เออ
จมน้ำ
จมน้ำไหม โอ้ยตัวนั้นเร็วมาก
ชิ้นเบ้อเริ่มเลย
โยนไปไกลๆเลยตรงนั้นน่ะ
ไหนแม่ลงดิ
ตัวนั้นก็ได้อย่างเดียวดิโยนไปไกลๆนู่นตรง
เอ้า
<laughs> เมื่อก่อนจะมีแบบว่าตกปลานะ กินกันใหญ่
เมื่อก่อนเป็นถัง
เป็นถังแล้วก็ตกแบบว่าเหมือนเป็นเอ็นเส้นเอ็นน่ะ
เกือบกินพวกเดียวกัน
ถ้าโยนไปผิดมันจะกินพวกเดียวกัน
คิมโยนได้เปล่า ชิ้นใหญ่อะ
ชิ้นใหญ่ เดี๋ยวมีล้างมือได้ โอ้ยตัวนี้เก่งมากไอตัวนั้นกิน3 ชิ้นแล้วอะคิดดูดิ
แล้วล้างมือกัน
ตัวนั้นกิน3 ชิ้นแล้วไป ไปเก็บโอเคไหมวันนี้ไปโอ้โหวันนี้เหนื่อยกันมากเลยนะ ไปล้างมือล้างมือมีแฟบ
ก็มันไก่ไงลูกล้างให้สะอาด
ไป โอเคไหมวันนี้เหนื่อยกันยังวันนี้พอใจยัง พอใจ ดูหน้าเลย
มันแคบเลย
ก็ล้างมือสิลูก โอเคไปนั้นกลับแล้วไป บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
เสียดายบ้านผีสิงปิด
เหรอเจอกันมาเดี๋ยววันหน้าวันหน้า วันหน้าวันหน้า
พ่อน่าไปซื้อของเล่น
โอเคไปกันเลย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย